สวัสดีค่ะเจอกันครั้งที่43่สิบสามนะคะน้องกปกพันสาะ บัดนี้วันที่12มิถุนายน2 5 6 8เป็นวันที่43ที่ข้าพเจ้าังสาวสา,วสาวมารถนอกขอถวายสิ่งสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอด่อ่างขะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินหนึ่งบทกราพระรัตนตรัยอราหันตสัมมาสัมพุทโธปควาพุทธังปะควนตังอภิวาเทมิ ว่สขาโตพระควตาธโมทำม,มังนามสาริสุปฏิปันโนพระควโตสาว,วกสังโฆสังคังละมานิสองบทบูชาพระพิรีพินาตอารหันส,มมสัมาสัมุทโสุจิลังปะริณีพูโตคุณีหิธรามานโนธานิปรามิหิจัทิสติยาวะชีวังอาหารพุทธังทำม,มังสังคังสารานังคโตปูเชมีรัตนตยางทำม,มังจารามิโสธีนาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสม,มันตาจักรวาเดสุอัตราคาชันตุเทวดาสัตธม,มังมุนิราชะ สุนันตุสักขามขะทางสักเเกกามจะลุเปคือดีศิขราตเตจันตะลิเขวิวาเนทิเปเดเทจักามีตะดูวนาคาหานีเขหาวัตถุมหิเขเตปุมมาจายันตุเทวาชะละถละวิสเมยัะขันทพานาคาติดถันตาสันติเกยังมุนิวราวัจนาสาทวมีสุนันตุธรรมสวนรกาโลอัยยมพัทันตาธรรมสวนรกาโลอัยยมพัทันตาธรรมสวนรกาโลอัยยมพัทันตา สี่บทเสวะปุพพาคะนามาการนโมตัสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณะขมนาปาถะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรนังขฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรนังขฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมศรานางัญญพุทโธเมศรานางวรังเอเตนะสัจจวราเชนะโสที่มีหตุสัพพทานาทิเมศรานางัญญธรรมโมเมศรานางวรังเอเตนะสัจจวราเชนะโสที่มีหตุสัพพทานาทิเมศรานางัญญสังโฆเมศรานางวรังเอเตนะสัจจวราเชนะโสที่มีหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดติรัตนับปนามคาถาพุทธังนเมรัตตปูตัสลีระจิตตังทำมังนเมรัตตปูตะวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตตปูตะ สุสีรัติฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนติยวหังสัมมาสมโมสริตวัตถุวิเศษสปูตังอัญโยยายุตตะภูนโยคะวะสัปวตังอสุมิตายมหิปิตเถวะยะถาติทันเตเอกัางวินาตตาิตเรสะมะสามภเวนะโลเกกะทาจิจาจิเลจปาถุปูตังคัมภีระยานะวิสยางอติถุทัสสัตถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกทิจิหะกะทันจุป,ปะรพะนียังเกสันจิสุถุวิธิตังภุนกา ยะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังณะมะสิมะ,ะสิสุทะปะสาทถฐา,ถานางปุญญาธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขาสารนางขาตานางปูชาระเหสุป,ประมะอภิปูเฉเนยยางนิพานัสัจิกิริยายุปนิสยตถังสาัมมาจิเลสะมะส,ะสะมะละโสธานสิทธิยาจะสาธุหิอัต ขะโกสะเลหุป,ปเสวนียังปานีหิจาปิสารนางะมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตัมหะรัตติงทิวังขะขะนันเนสุนมมสมานาปูเชนาจาปิสาสตังสุป,ปะสันนจิตาตาตัฐานุปาริจริยาสทารตาจาปุญเยนาตัฏฐสุก,กเตนะสุขีภะเวมุเตเชนาตัสสะจาสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทธ,ธรรมวิณยมหิปมาณูโตโโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโภชางตาโซปนิสยะยจายะาย,ายามปิโหตุวัตุตัตะเยปริจิตโตสุปสาทกาโรแปดนามาการสิททิคาถาโยจักุมาโมหะมลา,าปะกัตโทสามังวะพุโธสุขตโตบิมุตโตมารสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมัง ชะนาตัางวิเนยยังพุทธังวรันตังศิลสานมามิโรกัสนา ท่านจะวินายกันจะตันเตชสาเชาสต,ต,ายาาาตชยสิธิญญญโอตุสมมัพพันตรายาจวินาสเมนตุธโมทโชโยวิยตัสสัตถุทัสเสสิโลกัสวิสุติมาคังนินญานิโกธรรมธรัสทาริสตาวโหสันติกรรสิจินโนธรรมมังวันตังศิลาสานมามิโมหัปปะทาลังอุปสรรตาหังตันเตชสาเตชยสิธิโอตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัธรม,าามเซนาสุขตานุโคโยโลกัสป,ปาปุปปากิเลสเจตาสันโตสายางสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธรรมมังวิธีตังกโรติสังขังวัฏันตังสีสะนมามีพุทธานุพุทธังสมัสสีระถติจิงตันเตชะสะเตชยะสีสีโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุก้าบทสือนโมการอัฏฐกคาถานโมอรหัสโตสมาสัพพุทธสัมพุทสีโนนโมอุตตมัธมัสสะสวากขาตัสเซวะเตนิธานโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีระติติโนนโมอมาตยารัตสารัตนาติยาสะ สารุกังนโมโอมาโอมะกาตีตัสตัตสตาวัตุตตาญาสป,ปีนโมกาลปภาเวนะวิคัตชันตุอุปัฏฐวานโมกาลนุภาเวนะสุวัชิโหตุสัพพทา,านนโมกาลัสเตเชนะวิธิไมหิโหมิเตชะวาสิบบทเสวามหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะสกเกสุวิหาติกาปิโรตุสิงห์มหาวันีมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพใหวะ อรหันติหิทธสหิจโรโกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาโหติพระกันตังทัศนายาพิขุสังขันจะอัตโพจตุนังสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตตาโหเสียยังโพพระควาสเกสุวิหติกปีระจุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนาสัตถิงปัญจะมัเตหิพิขุสเตหิสัพเพเฮวะอรหันติหิทธสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาโหติพระกันตังทัศนายาพิขุสังขันจะยานุนามยามปีเยนะพระควา เตนุปะกัสังกัมเมยามะอุปสังกมิตวาภะคะวโตสันติเกสันติเกปัสเจกะคาทาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยามาปีนามาภราวาปุริโสสัมมณิตังวาภาหังปัสสาลิยะปัสสาลิตังวาภาหังสามิเชยยะอิวามิวัสุทธวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาระขวโตผระโตปาตุระหังสุรโคตาเทวตาพระควันตาอภิวาเทวตาเอกมันตังอัทังสุเวอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาปะขวโตสติกอยมังคาทังกาสีมหสมโยปมณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหอีมังธรรมาสมยางทักขีตาเยวอัปราชิตตะสร้างขันติอาตโนอัาราชิตาเทวตาปะขาวโตสันติ เกอีมังคาทังภาศิเฉตวาวคีรังเฉตวาวะปรีคังอินทขคีรังโอหัจามาเมชาเตจจารันติสุทาวิมาราจักมะาสุทันตาสุสุนาคติอัตคโคะปราเทวตาพระควโตสันติเกอีมังคาทังภพาศิเยเกติพุทธังสะระนาคตาเซนะเตคามิสันติอปายภูมินปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปรีเปลสันเตติอัตคโคะพระควาพิคุวามันเตศีเยปุเยนะพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติ ตถาคตังทัศนาย a พิขูสรังขันจายเยปิเตพิขเวอเฮสุวัติตัมมาทานางรหันโตสมมาสัมพุทาเตสัมปีภควันตานางเอตัปรมาเยาวะเทวตาสนิปฏิตาเฮสุงเสยธาปีไม่หังเอตระหิเยปิเตพิขเวภวิสันติอนาคตัมัทานางรหันโตสมมาสัมพุทาเตสัมปีภควันตานางเอตัปรมาเยวะเทวตาสนิปฏิตาภวิสันติเสยธาปีไม่หังเอตระหิอาจิคิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิกิตตะแต่ยิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิขเวเทวกายานางนามานิต สุนาถซาทุกังมะณะสีกระโดธาภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโคเตพิกุพะาขาวัโตปัจจสัจสงพะาขาวาเอตัถวโวจะสีโลกันมนุตกัสามายะธาปุม,มาตาทัทสิตาเยสิตาคิริขป,ลปะลังปะหิตตตาสมาหิตาปุทสีหาวาสลรีนาโลมา หังซาพิซัมพุโนโอทาตามะนาซาสุทธาวิปัสสนามนาเวลาพิญโยปัญจสเตยทวาวันนี้ครับอิลาวัทเวตโตมันตะยิทธาสาวเกสัสเนะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเตจัตปะมะกะลุงสุตตวาพุทธสัสสนาเตสัมปตุระหุยานังอมนุสซานัทัสานังอัปเปเกสัตะมัตตะุงสหัสสังอัฐาสตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสซานามัทะสุง เปเกนันตามัทคงทิซาสภพปุตตาอหุงตันจาสภังอภิญญาญาวะวคิตวานะจักรุมาตะโตอามันตายีสัทธาสาวกเกตเสเนยะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาธาพิกาโบเยวหังกิตเตยีสามิขิราหิอนุปุพัสสะสัตตสาสาวะคากุมากาปิลาวัตวากาปิลาวัตวาอิติมัตโตชุติมัตวนะมัตโตยัสสินโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานัง ชาสาหาสาเฮมาวตายาคานานาตะวนันิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาสัสีโนโมทามานาพิกามูพิกคูนางสมิติงวันัง สตาคิลาติสาหัสายะคานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสัมปิติงวนังอิเจเตโสระสาสาายะคานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสัมปิติงวนังเวสามิตาปัจัสตายะคานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสัมปิติงวนัง กุมพีโรราชาคะอยูโกเวปุลสานิเวสนางพิญโยนางสะตะสาหัสสังยักษานางปายุรุปาสติกุมพีโรราชาค่ะฮิโกโสปะค่ะสมิติมวนัปุริมจฑติสังราชธา,าตุละโทปะสาสติคันทภานังอธิปติมหาราชายาาสัสิโสป,ปุตตาปิตัสสภาโวอินทานามาม,มหาพราอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยสัสินโอโมทัมนาภิกกรรมภิกข,ขุนางสม,มิติมวนังทักขีน,นจัติสังราชาวิรุณโหตัปะสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสาะผ้าโวอินทนามาหัภราอิทิมันโตชุติมันโตวันัมันโตยสัสสีโนโมทัมนาพิกามุงพิกูนังสมิติมวานังปัจจิมันจาทิตั้งราชทวิรูปโคภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสาะผ้าโวอินทนามาหัภราอิทิมันโตชุติมันโตวันัมันโตยสัสสีโนโมทัมนาพิกามุงพิกูนังสมิติมวานังอุ ตะลังจา่าทิสังราชากุเวโรตประชาสติยกากคานังอธิปติมหาราชาเยสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหาโวอินทน,นามาม,มาหาภราอิทิมโตชุติมัโตวัน,นวมันโตยศส,สิโนโมทามานาภิกขามุงภิกขูนางสม,มิติมานางังปุริมาทิสังทัตะต,ะต,ะตะนนาลโททักขีเนนาวิรุณหะโกปชีเวนาวิรุณหะปิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารเตมหาราชาสัสมันตาจัตตุโลทิสาทัทธันลัมนาอัังสึกวเนกาปิลวัเวิเตสังมายาวิโนทาสาอากุวันจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทูวิภูจัวิภูโตสหัจนาโทกามาเสโอจักกินุมันทุนิมันทุจัตปานาโทโอปามันโยจัตเทวาชุโตจามาตาลิจิตตเซโนจักคันทโพนณโรราชาชนโสภาอาคูปัญจสิโคเจวติมพารุสุรีวัชชาเอเตจันเยจัราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทธมนาพิกามุพิคูนังสมิติวนาอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตฉกากรรมภะลัสตระอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาทตาลธาจัอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโค โซปาคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหาฮาหาารันติทิพาชิชาปักคีวิสุอติจักคุเวฮายาซาเตวะนามัชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาค่ะ ราชาณมาสีสุปนโตเคมามกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปภายันตานาคสุปนาสานณามังสุพุทังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัตเซเตอิทิมโตยัสัสสิโนกาลกัญชามหาสิมามหาพิสมาอสุราธานเวคาซาเวปจิตติุจิติจัปหาราโทนะมุจีสหัสตจัปปาลิปุตานางสภเวโรจนามกาสนหิตวพาลิงเสนาหูพระธาุมุฟะขมุงสมโยธนิภาทันเตภิคูนางสมิติงวานัง อาโปจะเทวปาทวีจะเตโชวายโยตธาขมูวารุณาวะวารุณาเทวาโสโมโจ่ยะสัสสะสาหาเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายะสศินโนชาเสเตทัสธากายาสาเพนะนะตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวายนัมันโตยะสศิโนโมธรรมานาภิกขามงุงภิกขุนางสมิติมานาัง เวนทูจัเทวาสาลีจัสมาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคุปุระคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุระคิตานัคตานิปุระคิตาวาคุมันทาวาลาหากาวสุนางวัสวโอเสโธสกโกปะค้าปุรินทเโธทัเสติทัศทากายาสเพนนาณตวานิโนอิทิมโตชุติมันโตวานาโมโตเยสัสสีโนโมวัมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอัถาคูนะสหภูเทวาชาลามคีสิคาริวาอริทกาจารุชาจามุมาปุพานิพาสีโนวารุณาสหธรรมจัจจุตตาจัเนชกสุุรริิยนตา กายาสเพนะนะนนนต์ตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัสสีโนโมทัมนาพิกามุงพิกุนังจำมจิงวานัง สมานามหาสมานามนุษยามนุษย์สุตมาคิดทาปทุสิกาอาคูมโนอาคุมวโนปทุสิกาอัถาคูหะรโยเทวาเยจาโลหิตาวาสินุปราคามหาปาราคาอาคูเทวะยสาสัสสีโนทัเสตเตทัศธากยาสัพเพนัตตะวันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตเยสัสสีโนุมรธรรมานาภิกามุงพิขุนังสมิติวันางสุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวคขันนาชาสหาโอทาตะไคาหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธรมะตาหารัคชา มิสกาจายยัสสิโนฐานย่างอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวะสติทัศเตเตทัศทากายาสเพนะนะตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติวานังคีมิตาตุสิตายามากัฏกาจายยัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาชโยตินามาจากอาชวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปะรณีมิตาทัศเตเตทัศทากายาสเพนะนะตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตนัมันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานัง สัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนะตวนิโนนามันไวเยนะอาคันฉงเยจันเยสัททิสาสหภวุตชาติมขีลางโอคตินามะนาสวังทักีโมคตรังนาคังจันทังวัสิตาติตัง สุภามาปรมาโตจัปุตตาอิธิมาโตสหสนางกุมาโลติโสจารโสภคคสัมมิติวนาสหัสภพามโลกนังมหามาพิติตติอุปปะโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสัสสิโสทะเศตทถอิสราคุปเจกวะสวัติโนเตสันจามชตโตอคาฮานิโตปริวาริโตเตจสเพยพิกันเตสินเทเทเวสภามาเกมาราเซนาพิกามิกัสสะการหัสสาวันทียังเอถามคันะ กันหะถาพันธาราเคนะพันธะมัทุวะสัมันตาปริวารีธรรมะวมุจิตะโกจินาอิติตธรรมมหาเสโนกันหะเสนังอภัยสยิปนิณาตะละมาหจัสลังกาตะวานาเพระวังยะธาปุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโกตถาสปภสุทาวติสังกุโตอสยังวเสตันจัสรพังอภิญญาวะวคิตวานาจะกุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกชัสเนราเตเทมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจะอัตตาปะมะกะลุงสิกวะพุทธสัสสานังวิตาลเคหิปกามุงเนสังลมมณีอิเชยุงสัพเพวิชิตตะสังฆามาพยาติสสาาุิว าเตชเนสุตปาตีสิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังเอเวนาจพารานางปันทิตานันจเสวนาปูชาจปูชนียานาเอตามังคลามุตมาปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจจกะตะปุญญตาอตตะสัมมาปณิทิจเตามังคลามุตตมังพาหุสัจจสิปัญจวินโยจรสุลิกิโตสุภาษิตาเจยาวาจเตามังคลามุตมงมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังโฆอนากลาจกรรมันตาเอตามังคลามุตมงทานันจะธรรมจริยาจะ ยาตากานันจ so ัสังหูอนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคลามุตตมังอารตีวิรติปปามชปานาจัสนิโมอปามาโทจัตทะเมสุเอตัมมังคลามุตตมังคารวโวจนิวาโตจะสันตุถีจะกตันยุตากาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคลามุตตมังขันตีจะโสวะจัสตาสะมนานันจะทัสนางกาลนะธรรมะสากัะชาเอตัมมังคลามุตตมังตโปจัพมะจริยันจะอริยสัจจานทัศนังนิพานะสัจชีกิริยาจะ เอตามังคะระมุตตะมังพุทัสซาโลกะธรรมมิหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรัชังเขมังเอตามังคะระมุตตะมังเอตัตถิเอตาฐิสานิกตะวานะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัทธะโสจิงคัจฉันติตันเตสังมังคะระมุตตะมันติสิบสองบทสวดรัตนปริยังยินจิวิตังอิทวาหูรังมาสัคเคสุ วายังรัตนัปณีตังนาโนสมาอธิตถาฐะคตินาอิธัมปีพุทธรัตนัปณีตังเอเตินาสเจนาสวัสดิโหตุขยามพุทธขังอมตังปณีตังยตัะคาสักยามุนิสมาหิตุนาตินาธรรมีนาสมาธิากินจิธัปม,มปีธรรมีรัตนัปณีตังเอเตินาสเจนาสวัสดิโหตุยามพุทธเสรษฐุปริวันนียิ่สุจริงสมาธิมานันตลีกัญญามาโหสมาธินาเตะนะ สัมโมนวิชิติทัมปีทรเมรรตนาปนิตาเอตินาสเจนาสวัติโหตุเยปุขละอัฏฐาสาตาังปัสสัทัจตาลีเอตานิโยคานิฮนติเตทะขีเนยยสุขัสสะสาวกาเอเตสุธินานิมหัพพลานิอิธรรมปีสังเคระตนาปนิตาเอตินาสเจนาสวัติตนนนโ,โมมาสาสหตุ ขีนางปูรานางนาวังนาทิซัมพวังวิรตัตจิตตายติเกะพระวัสมิงเตขีนาพิชาอาวิรุณีชันทานนิพันติทีรายทะยามปฏิโปอิทธมปีสังเครตนางปนิตัางเอเตินสัสเจนะสวัติโฮตตสิบสามบุสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหาเวชิตังเซโยยาจายังอิตาราปรชาอัตทันตัสสาโปสา,ปสา,ปสาปนิจจัง สัญญาตจาริโนเนวเทโวจักขันทภโณมาโรโอสหะพรหมุนาชิตตังอปะชิตตังกัยราตถารูปรสัสสชันตุโนโส,สิบสีบส่บทสวดเกสพุตสูตรภาสิตะมิทางเตนะภาควตาชาณชาตาปสัสตารลคตาสมาสัมพุเทนะเอถาตุเหมาตุมเหมาอนุสเวนมาปารามะประรายาม,มาอิติกิรายาม,มาปิตกะสัมปทานีนะม,มาตะกะเหตุมา นายคเฮนมาอาการะปะวิวิตาเกนะมาทิจินิชานคกันปิยามาพระพรูปรตาย,ยามาสัมโนโนครุยะทาตุเมเฮอตตะนาวชาเนยะาถาอิเมธรมากุสลาอิเมธรมาสวัชัยอิเมธรม,ม,มาวิญูคาระหิตาอิเมธรมาสมัตตาสั มาธินาอหิตายาทุคายาสังวัตันติอัตตุเมเหปะชะเฮยาทะยาธาตุเมเหอัตนาวะชาเนยยาธาอิเมธมากุสลาอิเมธมานาวะชาอิเมธมาวินยูปัสสัทธะอิเมธมาสมัตตาสมาทินาหิตายาสุขายาสังวัตันติอัฏตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยยาทาติสิบห้าบุษุตอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตตัปปามายุญฉรูปนิตัสสันสันติตานาเอตังพยังมรานีเปขมาโนปุญญานิกะวิ ราถาสุขาวะฮานิอุปนิยติชีวิตตปมายังชารูปนิัศสนสันติตานะเอตังพยังมะระเนเปะขมาโนโลกามิสังปัจิจหิสันติเปโคโยทะกายเยนะสังยม,มวาจยะอุตะอุทเจตาสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายโหติยังชีวามาโนปะกโรติปุญญังธรรมโมหาเวรคติธรรมมจารินซัมธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโซธรรมเมสุจินเน นาทุกขติงขัตติธรรมจารีสัเพสังฆาราอนิจาติยถา,าปัญญายาปสติอัถานิพนติทุเคสัมโวิสุทธยาสัเพังาราทุกขติยถปัญญายาปสติอถานิพนติาาุเคสมมโควิสุทธิยาสัเพธังาราสัเพธรรมานตาติยถาปัญญายาปสติอถานิพนติทุกเคสัมโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอะปันนะกะชาดก อปนันกทานาเมเกทุติยังอาหูตาก,กิกาเอตะทัญยายะเมทาวีตังคันเฮยยะอปนันนกางพาหุงเวสารานาังยันติป,ปับพาตานิวนานิจะาอารามลูขเจเตยานิมนุษยาพระยะตจิตาเนตังโซเนตังโคสารานาังเคมังเนตังสารานามุตตะมังเนตังสารานามาคัมมะสักพทุกขาปัมมุจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังขันจะสารานาังคาโต ตตาลอริยสัจจานิสมปัญญายาปสติทุกขังทุกขะมุปปาทางทุกขัสะจะอติกมังอริยันจะอัดทางที่กลางทุกคุูปสะมาคามินางเอตังโคสารังเคมังเอตังสารณนมุตมะมังเอตังสารนมาคัมมาสัพพทุขาปมุจติสิบเจดบทสัพเทกะรัตคาถาอติตังน้นวาคเมยานาปฏิกังเชานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตติตังปหินานตังอปะตัญจะอนาคตังสิ่งใดร่วมไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนรกไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามานุครุหยเยก็บุคคลใดหินแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ครางแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพิงเจริญทำน้ำนั้นเนืองเนืองให้ปลุกปลงเธออเชวะกิจมาตัดปังโกชัญญามรณะนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่ง นะหิโนสังคาันเตนะมหาเซเนนะมาจุนนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจ่วยไดผู้มีเสนาหใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปียงโหระตามาตันทิต,งตังตังเวพระเทกราตติสตัตตวจิกเตมุนิติพะมุนีผู้สงบย่อมไดียบุคคลผู้มีปะกะติอย,อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชานีแ้แล สิบแปดบวสวดเพียรหาปจเวขณะปาถาชรารรมำหีชรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล้มเพลิงความแก่ไปไม่ได้พยารรมำหีพยาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล้มเพลิงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณนรรำมำหีมาลนานาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้มเพลนงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปหินาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพรากจากของลกของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักกรรมหิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสระนาเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศ,าศาัยยังกรรมังกริสามีกัลยานางวาปาปะกังวาตัสทายาธาพวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทถือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอปินทันปัจเวคิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวดาอุยโยชนะคถาระสค์เทวดาทุกขปตตาจะนินทุกข้าพยาปตตาจะนินพยาโสกปตตาจะนินโซกโหตุสภเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัอมีสัมปันตุุญญสัมปทางสพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิธยาทานันทตันตุสัทธยาสีรังระคันตุสภทาภาวนาพิตาหตุคาชนตุเทวดาคาตาสเพทุกค้าส,าสัพุทธาพาระัตตาปาเจก,กาน,านจะยังพลังอรหันตนานันจะเตเชนะระขังพันธามิสพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยางปฏิทานคาถาโยภะนามศียาเทวตาสันติวิหารวาสีนีทุเปกคเรโพธิคเรตหิงแตหิงตาธรรมมาทานเนาพะวันตุปูชิตาสดทิงกรณเตถาวิหารมันทะเลเทระจัมมัชานวกาจัพิขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสราสัปปานาภูตาสุ ขีตาพระวันตุเตชราปูชาเยปิจอันทสัมภวาสังเซทชาตาอัถโวปปปาติการนิญญานิกังธรรมวรางปฏิจเตสัพเพปิทุขัสสกรณตุสังขยังทัตุจีรังตตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโคโหตุสมโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเฮระคาตูสัทโมสัเพปิธรรมจาริโนวุติงสัปปัปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานะาคะาถโยพนามาเสปุญญสิทานิการตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะาาคิโนโหตุสัปตานันตาปปปมานาาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนี้ข้าพาเจ้าได้กระทาในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม้หังมาตาปิตาทโยทิทาเมจาปยาติทาวาอันเยมัชตะเวริโน สัตตาติดชันติโลกัสมิงเตภูมาจัตุโยนิกาปเจกจัจตุโวการาสังสารันตาภาวะเวคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้ามีขันหนึ่งขันมีขันสี่ขันกําลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานนมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เราได้ทราบการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวาทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาธินนานะอุญญานางอนุโมทนาเฮตุนาสาเพสัตาสาทาของตัวเวลาสุข,ขาชีวิโนเขมาปานันจะปปับปลตุเตสสา สิทธิตังสุภาพเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้แผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมกล่าวคือพระรนิพพานของความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระอรตนาไตด้วยการสาธยายบทบสวดพระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีจากข้าพเจ้านางสาวอุตสารถนอกนายสุภาพมานอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องพ้องเพื่อนหน่วยงานบางไซทั้งหลายครอบครัวนางกนกพรเพตรกูลครอบครัวนายสุภาษิตเพตรกูลครอบครัวนายธนพรพรมโพครอบครัวสามสิงครอบครัวยอดสิทธิครอบครัวนุชเนธครอบครัวสุเกียรติครอบครัวพระกิ่งไพดีพี่น้าผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน ขอให้พรจากทุกภัยมีแต่ความสุขกายสบายใจขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและท,งทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพร,รให้แก่ข้าพเจ้านางสาวอุสามาถนอก,นา,าน,อกนายสุภาพมากนอกครอบครัวข้าพเจ้าพี่น้องพ่อเพื่อนหน่วยงานบางใชทั้งหลายครอบครัวนายสุบสินนางกหนกความพิตรคุณครอบครัวนางธนพรพรมโพครอบครัวชูเกียริครอบครัวชูเนตครอบครัวสามสิงครอบครัวยอดสติครอบครัวพระกิ่งพาลีพินาธ ผู้สร้างทีมงานและมิทุกท่านวัตถุมงคลพระกิ่งไพรพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจึงปิดขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศลข้ามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุกประการเทินคุณกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะกการสริมนเจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ มีแต่ความสุขกายสุขใจสมประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีชัยชนะต่อประศักดิ์และมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมเวทนาศาสตร์สมบัติบริวารสมบัติมีดวตงตาเห็นธรรมสำเร็จในการเกิดสําเร็จในการวิปัสสนาการรมฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุรพิธธทพรใช้ทั้ง4ี่คืออายุวันนาสุขพะพละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศศิทุกท่าน้วยนะคะก็จบไปแล้วนะคะ EP ที่4ี่เจอกัน EP หน้านะคะ44ค่ะสวัสดีค่ะ